สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Pulse วันนี้เราจะพาไปสัมผัสหนึ่งในรถสปอร์ตสุดหรูที่หลายคนใฝ่ฝัน นั่นคือ Ferrari 488 ปี 2026 รถที่รวมความเร็วความสง่างามและเทคโนโลยีอนาคตไว้ในคันเดียว ทันทีที่คุณเห็นมันจะสะกดสายตาด้วยสี Cobalt Dream เงางามเหมือนอัญมณีสีน้ำเงินที่สะท้อนแสงระยิบระยับทุกองศา สีนี้ให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและเร้าใจในเวลาเดียวกัน ตัวถังของมันได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โฉบเฉี่ยวเรียบหรูและลู่ลมยิ่งกว่าเดิมเรียกได้ว่าทุกเส้นสายบนตัวรถมีเหตุผล มีชีวิตและแสดงออกถึงจิตวิญญาณแห่ง Ferrari อย่างแท้จริง เริ่มจากด้านหน้าของ Ferrari 488 2026 เราจะเห็นกระจังหน้าดีไซน์เฉียบคม ไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่ดูดุดันและช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายความร้อนให้เครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฝากระโปรงหน้าแบบคาร์บอนไฟเบอร์ให้ความรู้สึกเบาแต่แข็งแรง ผสานเข้ากับกันชนล่างทรงสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มแรงกดขณะขับด้วยความเร็วสูง เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายโค้งเว้าเรียวสวยสะท้อนถึงศาสตร์แห่งแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยลายพิเศษขนาดใหญ่พร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีแดงสัญลักษณ์ของ Ferrari ให้ความรู้สึกหรูหราและทรงพลัง เหมือนรถแข่งในสนามแต่ถูกนำมาปรับให้วิ่งบนถนนจริงได้อย่างสง่างาม ส่วนด้านหลังก็ไม่แพ้กันไฟท้ายเลดแบบเส้นคู่ดีไซน์เรียบหรูรวมถึงท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ตรงกลางที่ให้เสียงคำรามสุดเร้าใจ สปอยเลอร์ด้านหลังสามารถปรับระดับได้อัตโนมัติตามความเร็ว เพิ่มแรงกดให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูโฉบเฉี่ยวเกินคำว่าหรู พอเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะสัมผัสถึงความหรูหราผสมความสปอร์ตอย่างลงตัวเบาะหนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายคู่พิเศษ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มีปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ได้เหมือนรถแข่งในสนามจริง แผงคอนโซลกลางออกแบบให้หันเข้าหาผู้ขับเหมือนห้องนักบินของเครื่องบินรบ พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลเต็มระบบให้ข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ความเร็ว อุณหภูมิไปจนถึงการควบคุมโหมดการขับขี่ สีภายในถูกออกแบบให้เข้ากับภายนอกในโทน Cobalt Blue and Black เพิ่มบรรยากาศความล้ำยุคและหรูหรา ระบบไฟภายในแบบ Ambient Light ปรับโทนสีได้ตามอารมณ์และระบบเสียงพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของรถ เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 3.9 ลิตร ให้กำลังมากกว่า 750 แรงม้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2.7 วินาที ความเร็วสูงสุดมากกว่า 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือพลังที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงและ DNA ของ Ferrari ที่ไม่เคยเปลี่ยน แม้จะเป็นรถที่มีพลังมหาศาลแต่การควบคุมกลับนุ่มนวลอย่างเหลือเชื่อ ระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน พวงมาลัยตอบสนองไวแม่นยำ และระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่หยุดได้มั่นใจทุกจังหวะ ส่วนเรื่องราคาของ Ferrari 488 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 350,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 12 ล้านบาทไทย โดยประมาณ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและอุปกรณ์เสริม แต่เชื่อเถอะครับราคานี้ไม่ใช่แค่การซื้อรถแต่คือการเป็นเจ้าของ งานศิลปะบนล้อที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับอย่างแท้จริง Ferrari 488 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือประสบการณ์แห่งความสมบูรณ์แบบที่รวมความเร็วความหรูหราและความรู้สึกเร้าใจในทุกวินาทีที่ได้จับพวงมาลัย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจากช่อง Car Pulse ถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับสุดยอดยานยนต์ระดับตำนานได้ที่นี่เท่านั้น Car Pulse